ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะอ่ะเพื่อนๆไปดูกันต่อเฮ้ยรอบนี้เต็มแผง รอบนี้เต็มแผงเพื่อนๆโอ้โห เต็มแผงรอบเดียว 11,000 บาทโอ้โหสุดรอบเดียวคุ้ม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูนาจะพาเพื่อนๆไปเล่นเกมของค่าย PG เป็น Treasures of aztec เป็นขุมทรัพย์แห่ง aztec หรือว่าเป็นเกมของสาวถ้ำ ปกติเขาจะเรียกกันสาวถ้ำเนาะของค่าย PG วันนี้เราไปเริ่มกันเลยที่เบ็ด20 บาทเหมือนเดิม เราก็เล่นกันอยู่ประมาณนี้เนาะ วันนี้เรามีงบมาที่ 1,900 บาทนะคะเพื่อนๆ ไปลองดูที่ 30 หมุนกันเลย โอ้โห มา โอ้โห รอบแรกได้มา 1 บาท <laughs> อ่ะ อุ้ย อุ้ย อย่างเงียบสิคะ อย่างเงียบ สาวสาว สาวสาวๆอย่างเงียบสิคะ โอ้สาวถ้ำ สาวถ้ำเงียบจังล่ะ ยังไง ยังไงกัน โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นึกว่าจะไม่มา มาอีกไหม โอ้โห อ้าว ได้ไปที่ 452 บาทค่ะ ตกใจหมดเห็นเงียบๆเนาะ มาอยู่ มาอยู่เพื่อนๆ เราก็นึกว่าจะไม่มาให้เราซะแล้ว มา ยังไง ยังไง กลับไปเหมือนเดิมซะแล้ว เอายังไง ได้ทีละ3 บาท 4 บาท มา โอ้โห มารอบนี้ คูณ5คูณ6มาจัดไป คูณ7ไปเลย มา ยังไง คูณ8ไปเลยเพื่อนๆ โอ้โห คูณ9ไม่หยุด ไม่หยุด คูณ10ไปแล้วเพื่อนๆ โอ้โห คูณ11โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะไม่มาซะแล้วมา จบที่ 4,356 บาทค่ะ กว่าจะมาเล่นเอาซะตกกระจายหมดเลยเนาะ นึกว่าจะไม่เข้าซะแล้ว มาเข้ากันจนแบบว่าเกือบจะหมดรอบอยู่แล้วเนาะ อ่ะ เรามาเพิ่มเบ็ดเป็น 50 บาทกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ 30 หมุนเหมือนเดิม ไปดูกันค่ะ โห เมื่อกี้นี้กว่าจะเข้าตกอกตกใจกันไปหมด นึกว่าจะไม่มาซะแล้วเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ เพิ่มเบ็ดแล้วมันจะ ขึ้นให้เราเท่าไหร่ ไปดูกัน ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับนูน่าด้วยแล้วกันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของนูน่าเนาะ แล้วก็เพื่อนๆถ้าอยากให้นูน่าเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวนูน่าจะมาเล่นให้ดู เนาะ50 บาทเงียบว่ะซ้ำไปอีกรอบนึงเนาะเพื่อนๆลองดู เพราะว่าเมื่อกี้มันเงียบมากเลยอะ อุ๊ย พอขึ้นเบ็ดมันเงียบเหรอยังไง อย่างเงียบอย่างนี้อย่างเงียบอย่างนี้สิ โอ้โห มาอีกดิโอ้โห ได้แค่นี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลืออีก5หมุนยังไง โอ้โห สองรอบสองรอบเงียบกริบเลยนะ โหมาแล้ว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 คูณ3โอ้โหเสียดายแค่คูณ3อ่ะ ยังไงก็ยังดีนะได้มา 1,075 บาทค่ะ อ่ะก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะอ่ะเพื่อนๆไปดูกันต่อเฮ้ยรอบนี้เต็มแผง รอบนี้เต็มแผงเพื่อนๆโอ้โห เต็มแผงรอบเดียว 11,000 บาทโอ้โห สุดรอบเดียวคุ้ม รอบเดียวคุ้มโอ้โหเรานึกว่าจะไม่มาซะแล้วเพื่อนๆอ่ะเราไปเพิ่มเบ็ด ที่100 บาทอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อนๆลองอีกสักรอบหนึ่งสัก30หมุน ลองดูว่ามันจะเข้าให้เราดีหรือเปล่า มาโอ้โห มาอีกไหม มา ค่อยๆมาค่อยๆมาหุย scatter scatter เข้าไหมโอ้โห ไม่เข้าว่ะ นึกว่าจะเข้านึกว่าจะได้ลุ้นกันอีกสักรอบหนึ่ง วันนี้ scatter ยังไม่เข้าเลยนะเพื่อนๆ แต่แตกนอกดีมาก มา มันมาว่ะ โอ้โห รอบนี้อีก 2,060 บาทค่ะเพื่อนๆไม่แตกในไม่มี scatter เข้าไม่เป็นไรเพื่อนๆให้แตกข้างนอกมันดีอย่างนี้ก็เป็นใช้ได้แล้วเนาะ มายังไงมีต่อไหมโอ้โห น้อยจังมาอีกเปล่าโอ้โหมาทีละนิด3ช่อง <laughs> เอาเอ้ยรอบนี้มารอบนี้มาโอ้โห อ้าวมาอีกมาอีกเป็นไงล่ะ ยาวไปยาวไปเพื่อนๆยาวไปเลยโอ้โห มาอีกไหม นั่นเป็นไง โอ้โหสุดยอดมาอีกเปล่า รอบนี้ยาวเน้นๆ รอบนี้เน้นๆเพื่อนๆ 21,780 บาท โอ้โหหมุนเกือบหมดรอบแล้วนะ เกือบจะเลิกอยู่แล้วนะ อ่ะ มันได้มาโอเค เพื่อนๆ วันนี้เราพอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะ เราได้กำไรมาเยอะละ ยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หนูหน้าด้วยละกันนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย